เอ้ยมาเลย เข้าบ้านเด้อ ลงน้ำแล้วเข้าบ้านมาเลยมาเลย มาลูกมาเร็วเร็ว มามา กินยาแล้วพ่อกำลังหอบยาอยู่น่ะ เออมามาไม่ต้องเว้าดู เข้าบ้านเลย ไก่กระถาพ่อไก่ ไม่ต้องเล่น มาเลยมาเลย มาลูกมาเร็ว เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน เข้าบ้านกินยาเด้อ มามามาอย่าเล่นไหลท้องพูนนะ แห้งท้องแห้งใส่อยู่ บอกว่าจะพักกันแลนจะพักกันแลนเข้าบ้านแล้วอีดาวอ่ะ พัตเตอร์เอิญนี่อยู่นี่ห้องเอิญนี่อยู่นี่ แลนบึ้มบึ้มบึ้ม ไก่กับพ่อไก่ เออ แม่บอกว่าอย่าแลนพักกันนอนน้ำเราแม่บ่เห็นเว้ยก็ห้องเอิ้นตัว จะ เย็นบ่เย็นบ่เหลียวได้ยินเสียงแม่เอิ้นเนี่ยก็แล่นกันว่าสั่น เอายาไม่กินเถอะน่าได้กิน ไปปิดคอกก้อนผล เจ้าพ่อเอายาไม่กินเด้อเดี๋ยวรอเดี๋ยว